ครับไกด์lanna นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดทุ่งฟ้าบดนะครับ หรือว่าตลาดกาดงัวครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนของตลาด ต้องบอกว่าเป็นตลาดนัดพระเครื่องนะครับนี่ มาซื้อมาขายพระเครื่องกันครับ นี่ครับเป็น แผงพระเครื่องนะครับที่กาดบัวครับ
ตาวัดห้วยไทรว่า อันนี้พระเป๊ะ เกจิมันสร้างนะ
เป็นตะกรุดพระเครื่องครับ